เปิดความสามารถเนเน่ไม่คิดว่าคนสวยเป๊ะอย่างเธอกล้าทำออกสื่อ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่โกอินเตอร์ดังไกลถึงจีนสำหรับเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์หรือ เจิ้งหน่ายซิน เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายด้วยความน่ารักเพียบพร้อมด้วยความเก่ง ความขยันตั้งใจ ทำให้สาวเนเน่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านล่าสุดสาวเนเน่ได้โชว์อีกหนึ่งความสามารถผ่านรายการ ปากต่อปากดำเนินรายการโดยซานิ โดยสาวเนเน่สามารถแยกลูกตาได้ที่ตาข้างหนึ่งมองข้างหน้าลูกตาอีกข้างแยกออกไปอีกฝั่งได้ เมื่อสาวเนเน่ทำให้ดูพร้อมกล้องจับภาพซูมให้เห็นชัดๆทำทุกคนอึ้ง รวมถึงสาวซานิถึงกับอึ้งร้องอุทานออกมาเลยทีเดียว บอกเลยค่ะว่าหลายคนก็ไม่คาดคิดว่าคนสวยคนน่ารักและดังระดับประเทศอย่างเธอจะกล้าทำออกสื่อ แต่บอกเลยค่ะแม้จะทำตาแบบนี้ได้ ก็ยังสวยดูดีอยู่เลย